ใครวะ
Mayday, Mayday! This is Dr. James Sarris of the research vessel Sabrina. We have run aground on an uncharted landmass.
Oh, sorry about that, Doc.
โอ้ย
Bumpy ride, huh? The Bermuda Triangle, and I'm looking for a frickin' ghost ship. Wonderful.
Don't mind him, Dr. Sarris. Aconite Security appreciates your business.
มึงใครเนี่ย
Dylan just gets punchy when he flies.
แล้วมึงใครอ่ะ
What exactly should we be looking for, Dr. Sarris? Your father's ship was lost 30 years ago. If there's a wreck to find,
อะไรอะไรอะไรอะ
Miss Sarris?
เย้ย
Mayday! Mayday! Flight Alpha Sierra 239er is going down! Engines 1 and 2 are out! Repeat, we are going down!
อยู่ๆก็ มีอะไรสั่นสะเทือน ต้องโดดเหรอ เฮ้ย อะไรอ่ะ
Don't worry, it's real easy. You just jump
อ้าวแม่งโดดไปแล้ว
and scream.
เฮ้ยอะ วัด หายไปแล้ว โอ้ย อะไรวะวับวับอ้าวกูโดนดูดด้วย อะไรวะ โอ้โห ที่นี่ที่ไหนเนี่ยโอ้โห เสียงตัวเชี่ยเลยร้องเต็มเฮ้ย ไดโนเสาร์ เย้ย ชู่ไปพ้น เอ๊ะ ไปแล้ว หรือว่ามีตัวอะไรที่มันใหญ่กว่ามาไล่มันไปวะ โอเค อ๋อ อะไรวะเนี่ย กูอยู่ที่ไหน อุ้ย มีเสียงร้อง ของอะไรสักอย่างโอ้กระโดดได้โอเค รีบวิ่งไปดีกว่า ฮึบโดด กดนั่งโอเคกดโอ ลุกขึ้นก็โอเคเหมือนเดิมกดโอ เย้ยแม่น้ำ เอ๊ะ นั่น อย่าบอกนะ
Oh, geez, Monty, I'm sorry, buddy. You were a hell of a pilot.
โอ้โห เพื่อน
But that's impossible. We were still airborne less than an hour ago, but you look like you've been hanging around here for years.
กูโดนแดกจนเหลือแต่กระดูกแล้วเนี่ย ใช่เหรอ ไม่น่ารอดแล้วทรงนี้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย นี่มันโลก เสียงอะไรวะ แล้วอะไรมันอยู่บนหัวกูเนี่ย เอ๊ะ เครื่องบิน แจ๋ว แล้วยังไงต่อ โอ้ปืนพก โอเค ได้อาวุธป้องกันตัวละ ไปเอามา วิ่งไปเอามา เก็บเลยเฮ้ย เฮ้ย อย่า อย่า อ่อยแม่ง เอา แม่งจะแดกเรา แล้วพอเราต่อยหน้ามันมันก็วิ่งหนีเลย อะไรวะเนี่ย
Where am I?
กูอยู่ที่ไหน อุ๊ย
Wow!
โว้โว้ เฮ้ย สี่ท่าตัว อย่านะ เฮ้ย เดี๋ยว โอ๊ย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 กดอะไรยิงอะกด R2 ยิง กดอะไรเล็ง กดโอ๊ย เสียงอะไรมันวูบวาบวะ อีโรดกดสี่เหลี่ยม โอเค แม่งจะแดกกูแล้ว เอ๊ะ ตรงนี้ก็เครื่องบิน อ๋อ อยู่นี่เหรอ ตัดกำลัง โอเค แล้วกระสุนเพิ่ม โอเค ตรงนี้คืออีกฝั่งของเครื่องบินที่เรามา มีกระสุนไหมโอ้ย ไม่มี อะไรวะ เรามาอยู่ในโลกร่มไม่ใช่โลกร่มเสือ เรามาอยู่ในโลกที่มีไดโนเสาร์เหรอ หรือว่าไดโนเสาร์โดนวาร์ปมาเหมือนเรา หรือเรา อยู่ที่ไหน เอา ตกใจนึกว่าจอยหลุดแล้วปะโถ จอยชอบมีปัญหาครับช่วงนี้ สายไม่ค่อยดี โอเคไปทางนู้น
Sure as hell ain't Bermuda.
โอ้เครื่องบิน เฮ้ยอะไรแต่เฮ้ยเดี๋ยว เย้ยนั่ง หูฟัง
Read me, Dylan. Anyone. This is Armando Izquierda of Aconite Security.
เสียงใครก็ไม่รู้กำลังคุยกับเราอยู่
I'm transmitting from...
มาช่วยทีม
Rock, this is Dylan. I'm here.
อ๋อโอเคทีมเรา
What's your 20? Over. Come in, Rock. This is Dylan. I'm reading you, but there's some kind of interference.
ได้ยินกูไหมเนี่ยกูอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยตามมา
Over.
เปลี่ยน
If you can hear me, you need to make your way towards the cliffs at the here with Dr.
อ้าว
Sarris at a campsite located about 10.
อ้าว
Rock, I'm reading you, man, but another one of those freaky storms is breaking you up.
มึ งไม่เข้าใจ กูอ่ะกูอยู่ไหนก็ไม่รู้
Repeat last.
มึงมารับกูด้วยได้ไหม
No other survivors. Do not attempt to. It's too dangerous.
ต้องให้กูเอาตัวรอดอีกแล้ว
Away.
โอเค
Damn it, Rock!
ชิบ หาย
This is Dylan. Do you read me?
เวรกรรมกูอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
Rock! This is Dylan. If you can hear me, answer back.
เอ้ยตอบกูดิโอ้เวรเอ้ย มึงได้ยินกูไม่รู้เพื่อนแต่ไอ้พวกเนี้ยมาได้ยินกูแล้วมันก็จะแดกกูแล้วโอ้ โอ้ยไอ้เวร เออ โอ้ยยาย ไปบอส อ่ะ เออ กูยิงโดนบ้างวะเนี่ยเหมือนจะไม่นะโอ้ยสโลยิงแม่งเลยแล้วกันง่ายดี
Damn, these little guys are vicious.
อีเวนเอ้ย นี่กูต้องไปอยู่โอ๊ย โอ้แจ๋วได้อีกปืนใหม่ กดสามเหลี่ยมสลับปืนโอเค ปืนอะไรวะ ขึ้นดีครับพี่ อะไรจะนั่งเว้ยเดินต่อโอ้ยขึ้นไปขึ้นไป โอ้กระสุนแจ๋ว ตอนนี้ต้องการกระสุนอย่างมากและปืน ที่มันใหญ่กว่านี้ ไม่เอาปืนเล็กๆอะอยากได้ปืนที่มันใหญ่กว่านี้ ดูเหมือนว่า สิ่งที่เราต้องเผชิญมันอันตรายกว่า อะไรซะอีก กด L1 รู้แล้ว รู้ก่อนจะบอกอีก โอ้เฮ้ยอะไรอะ โอ้โห ตะโลยิงแม่งก่อนเลย ตาย
I think I like the small ones better.
ไม่ใช่ตัวเล็กกันแล้วไอ้พวกนี้ เลี้ยง เดี๋ยวไม่หมดเหรอ ไม่หมด ไม่หมด ไม่หมดไม่หมด raptor เนี่ย เสียงคือ raptor เด้ ดีโดดซะ ไปต่อ เสียง raptor แน่นอนครับอย่างนี้ เสียงฮงฮง เสียงมันใน Jurassic Park อะที่มันร้องเรียกกันอะ แบบแบบที่ยินเมื่อกี้แหละ ผมก็ไม่รู้ทำเสียงไม่ถูกเหมือนกัน ไม่เคยอยู่ในโลกที่มี raptor แล้วเราจะหาทางออกจากตรงนี้ยังไงวะเนี่ย โอ้โหเหมือนจะเส้นทางยาวไกล เอ๊ะ ปืนเหรอ เฮ้ยเฮีย โอ้ย มึงนี่นะมึงนี่นะชอบทำให้กูตกใจได้ เฮ้ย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 โอเคสไนเหรอ ใช่แหละมั้ง ถามว่าใช้ไหม ไม่อะ เปลี่ยนเอาปืนกลกูคืนมาได้ไหมอะชิบหายแล้วเปลี่ยนไม่ได้ด้วย หยิบมาแล้วก็หยิบมา ค่อยไปเอาข้างหน้าแล้วกัน โคตรอันตราย ลุยไม่น่าเปลี่ยนหรอกเฮ้ยโอ้โห
Whoa! Where'd you come from?
โอ้ย มึงมาจากไหนเนี่ยไปไหนแล้ว กระแทกหน้าแม่งเลย เอ้ย เว้ยเลย อยู่ไว้เฉยๆดิ อยู่ไว้เฉยกูยิงไม่โดน แม่ง จะแดกกูตอนไหนก็ไม่รู้อุ้ยโอ้โห มีบริเคดล้อมรอบเลย
There it is.
นั่น เรือ พร้อมกับไดโนเสาร์ และ
Dinosaurs. I hope that weapon still works.
โอเคไอพวกไดโนเสาร์มึงเจอกูแน่ มาเลย มาเลยมาเลย มาเลย เข้ามา เข้ามา อยู่เฉยบอกแล้วให้อยู่เฉยเพราะอยู่ไม่เฉยกูยิงไม่โดน อยู่เฉยอยู่ไม่เฉยกูหมายป่ะไม่ป่ะไม่ป่ะ ทางไหน เพลงมันโคตรมาเลยตืดตืด สาดไปลงไปนอน ลงไปนอน หมายว่าไม่อีกไม่อีก หมดปะล่ะไม่หมดเว้ย มา แค่มึงเกาะ กำแพงไม้นี่มันก็ร่วงแล้วเพื่อน ไม่ต้องเข้ามาถึงตัวกู มีปะมาดิ เข้ามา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 เลยเข้ามาเลย ไดโนเสาร์สูญพันธุ์เหรอเพราะอะไรรู้ไหมเพราะกูเนี่ยแหละไม่ใช่เพราะ กูเข้าป่าหรอกอ่ะ โอ้ยยิงไม่โดน โอ้ โคตรมัน โหลดเลย โอเคไปที่เรือต่อ บรรยากาศแม่งโคตรเงียบเหงาเลย แบบเราไม่รู้เลยว่าอะไรจะโผล่มาแดกเราตอนไหนอ่ะ จะเดินอยู่อาจจะโดนแดกตอนไหนก็ได้เอาไปไม่ได้ แล้วกูขึ้นตรงไหนเนี่ย โอ้โอ้เดี๋ยวติด ทางนี้เหรอโอเค น่าจะทางนี้แหละ อ่ะ โอ้ย โอเค เพื่อเรากำลังติดต่อเราอยู่ตอนนี้
Rock, this is Dylan, over.
แล้วก็ตอบกลับโอเค คือเพื่อนเราได้รับสัญญาณเราแล้วโอเคโอ้นี่สัญญาณชัดกว่าตอนแรกอีกนะ
Dr. Saris, hey, you tell the good doctor that this little expedition of hers is going to cost her triple.
ตามหาด็อกเตอร์นั่น แต่ถ้าแบบนี้จะตามหาไงไม่ได้ ต้องเจออะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวด็อกเตอร์นั้นจะเป็นคนสำคัญด้วยนะ
Yeah, the dinosaurs sort of clued me to that one already, Chief.
ใช่แล้วมี ไดโนเสาร์กำลังจะแดกกูด้วย
Rock, you still there?
You, me, and Dr. Saris are the only survivors, Dylan. Meet us on the ridge to the north of the wreckage. We've set up camp along.
อ้าว สัญญาไทยแก้ว
When the next storm hits, it's gonna take the whole planet with it.
อ้าว สัญญาณไม่ค่อยดีนะ
Rock!
เพื่อน
Rock! You read me?
ล็อกดีไหม
Rock!
ล็อกดีไหมล็อกไปแล้ว ล็อกไปแล้วล็อกไม่ได้ยินแล้ว ล็อกยังอยู่ข้างนอกเพื่อนเรายังอยู่ข้างนอกแต่เราอยู่ในอีกมิติแล้วแน่นอน อีกมิติแน่นอนครับทรงนี้ไม่ต้องห่วง ไม่มีอะไรงงไปกว่ามีไดโนเสาร์โผล่มามีอะไรอะ
It looks like someone else was here.
กล่อง อ๋อ
Wonder if it was Rock.
กองไฟ มีคน น่าจะมีคนผ่านมาแถวนี้แล้วไปโดนแดกได้ไงวะ แต่กูเกือบโดนแดกอะ กูจะโดนแดกหลายรอบแล้วไม่เกือบหรอกแม่ แต่เอาก็เนาะ ตัวชี้อะไรเนี่ย นอนแผ่เลย น่าจะเป็นไดโนเสาร์พ่นกรดอะไรดิโลฟอโซโลโซอะไรนะสักอย่างแหละ น่าจะใช่นะ ใช่แหละไม่น่าจะหรอก เพราะเห็นแผงคอแล้ว แน่นอน มากับแผงคอก็กระสุนบนปืนใน ปืนกูเดี๋ยวแหละ เฮ้ย อะไรใช่ไหมเอ้ยแม่งโคตรจริงๆด้วย หลายนัดเนี่ยกว่าจะตาย แม่ง ปืนเอาอันนี้มาเลย เอ้ยนี่ไงเปลี่ยนได้เอาปืนพกออกเอานี้ไว้ เอาสไนไว้ อย่างน้อยสไนก็ยังแรงกว่าปืนพกกว่าโอ้โหแม่งโผล่ไป มา เข้ามาทำไมมึงล้อแบบโอ๊ย สองตัววะ โอ๊ย พิษมันก็แรงเหลือเกินเนาะ โหลด หลบพิษหลบพิษเอ้ย ไม่โดนหรอกน้อง น้องยังเกิด เร็วไปกว่าพี่หลายปี หลายร้อยปีด้วยซ้ำไม่ใช่แค่หลายปีธรรมดา ไม่จบว่ะมีอีกว่ะ ร้องอยู่ไหนมึงร้องอยู่ไหน ร้องแอะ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 อยู่ไหน วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน มึงร้องแถวนี้แหละร้องแอะแอะแอะอุ้ยนี่ไงมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้วไหนวะนี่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  ไม่โดนเหรอวะ ต้องยิงให้โดนจุดเหลืองๆน่าจะเป็น จุดตายที่ง่ายที่สุดโอ๊ย ยิงแม่นเหลือเกินเนาะยิงแม่นเหลือเกินนะ ไอ้หือนี่สบายเมื่อไหร่มันจะโดน โหลด นิ่งแล้ว โอเค แม่งกว่าจะเดี้ยง เราจะเดี้ยงมาก่อนมัน ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้โอ๊ยนี่ไงสุดปลายทางมีกระสุน มันกึ่งสำรวจนิดหน่อยเนี่ยให้เราเก็บของเก็บอะไร แน่นอนแหละแหมไม่สำรวจ จะเอากระสุนไหนมายิงล่ะปะโถ ไป เอาขึ้น เฮ้ยเดี๋ยวมีตกตัวด้วยเหรอ เอ้ย เอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะ โอเคเอ๊ะ เงยผ่านเว้ย ไปต่อ อย่ามัวลีลา โอ้โหไอเวน เอามา ตัวไหนจะยิงก่อน มึงก่อนใช่ไหม เอ้า มึงก่อนใช่ไหม สับไป ก็เฮียละ วะ เอางี้นะ รอตัวใกล้ก่อนเลย ยิงอะไรของเราวะ ล่วงไป ตอนแรกกระสุนมันเท่าไหร่นะ ตอนนี้จะหมดแล้ว กระสุนให้มันน้อยเหลือเกินเฮ้ยโดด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 โอ้โหแต่วิ่งไม่ดูทาง เกือบจะเป็นศพแล้วกู ไปก่อน วิ่งยาวๆวิ่งยาวๆ นี่ป่ายุคล้านปีมันเงียบเหงาอย่างนี้เลยหรือวะ
I hope I can find them in time.
โอเคกองไฟแล้ว แล้วเหมือนจะจุดได้ไม่นาน หรือไม่ก็นานแล้ว ไม่ค่อยเข้าใจคำแปลภาษาอังกฤษเหมือนกัน ยังไงก็แล้วแต่ ไปต่อ อะไรอะโอเคปืนกล จำไว้ว่าตรงนี้มีปืนกล เราน่าจะได้หยิบมาใช้แน่นอน แค่ช้าเร็วๆแค่นั้นแหละ
They keep getting bigger and uglier.
What? โอ้โห ใหญ่ ขนาดนี้ เอาจริงดิ โอ้ยโอ้ย โหลดกระสุน ล่วง แหมตัวใหญ่แค่ไหนก็ล้มดังนะเราเนี่ย ล้มดังแหม่ โอ้โห ได้เก็บแล้วกระสุนโอเคจำไว้ว่าตรงมีกระสุนแล้วครูก็ได้ใช้เลย ไม่ต้องไปไหนไกล วิ่งได้ไปได้แค่2 ก้าวแม่งเจอมาโผล่มาตัวเบลอเลยเวน โอเคครับไปต่อครับ เส้นทางมันช่างเงียบเหงา เราเลยอยากให้คนมาคอมเมนต์แล้วก็ตอบคำถามคุยกับเรานะครับร่วมแชร์ความรู้สึกกับเกมที่คุณเห็นและดูอยู่หรือคุณอยากเล่นเกมอะไร อยากจะดูเกมอะไรเล่นเกม
Someone was here.
ที่อะไรคืออะไรวะ
Whoever it was went in this direction.
อยากดูเกมอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับผมสามารถเล่นให้คุณได้และหามาเล่นให้คุณได้ถ้ามีเงินนะถ้าเกิดไม่ต้องอะไรมากมาย อย่าลืมนะครับเข้ามาคอมเมนต์คุยกับเราได้ ผมไม่กัดผมรอตอบทุกคน ผมรักที่จะตอบคอมเมนต์คนดูมากๆเลยครับ โอเคเหมือนเราต้องไปกันต่อ เย้ย อะไรวะนะ